สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ PNP Comment วันนี้แอดมินมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาแบ่งปันกันกับผู้ฟังทุกท่านก่อนไปเริ่มฟัง ฝากกด Subscribe กดไลค์ และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนสำหรับคลิปหน้านะคะ มาเริ่มรับฟังกันได้เลยค่ะ ท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างคนกัมพูชาและคนไทยเกี่ยวกับการเคลมวัฒนธรรมต่างๆ ทำให้เกิดกระแสต่อต้านสิ่งที่มาจากประเทศไทยในกลุ่มของคนกัมพูชาบางส่วน หนึ่งในนั้นคือประเด็นของภาพยนตร์เรื่องหลานม่าที่เข้าฉายในประเทศกัมพูชา แม้จะเกิดการถกเถียงและเสียงแตกแยกกันในหมู่คนกัมพูชาก็ตาม และล่าสุดมีกระแสการแบนหนังไทยในกัมพูชา ภาพยนตร์เรื่องหลานม่ายังคงได้รับความสนใจอย่างมากจากชาวกัมพูชา ท่ามกลางกระแสการแบนภาพยนตร์ไทย ละครไทย และสินค้าไทยจากชาวกัมพูชาบางส่วนในช่วงที่ผ่านมา ความร้อนแรงของภาพยนตร์เรื่องหลานม่าที่เข้าฉายในประเทศกัมพูชายังแสดงถึงความนิยมในภาพยนตร์ไทยในหมู่ชาวกัมพูชาได้เป็นอย่างดี ชาวกัมพูชาบางส่วนได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการที่เพื่อนร่วมชาติของพวกเขาไปชมภาพยนตร์เรื่องหลานม่า ในโซเชียลมีเดียปรากฏภาพชาวกัมพูชาที่เข้าชมในโรงภาพยนตร์และมีความรู้สึกร่วมกับหนังเรื่องนี้เป็นอย่างมาก ชาวกัมพูชาหลายคนได้เผยแพร่ภาพของชาวกัมพูชาจำนวนมากที่เข้าชมภาพยนตร์เรื่องหลานม่าในโรงภาพยนตร์ รวมถึงการตั้งคำถามเกี่ยวกับพฤติกรรมของชาวกัมพูชาเหล่านั้นว่าทำไมพวกเขาจึงเลือกดูหนังไทย บางเว็บไซต์ของกัมพูชาได้แชร์โพสต์จากเพจภาพยนตร์หนึ่ง ซึ่งมีภาพชาวกัมพูชาเข้าชมภาพยนตร์เรื่องหลานม่า พร้อมกับข้อความที่พูดถึงการแบนหนังไทย โดยระบุว่าคุณจำได้ไหม ไม่กี่เดือนก่อนพวกเขาคว่ำบาตรไม่ดูหนังของเรา การคว่ำบาตรดังกล่าวอาจหมายถึงการไม่ประสบความสำเร็จของภาพยนตร์กัมพูชาที่เข้าฉายในเมืองไทยเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นที่พูดถึงกันมากในโลกโซเชียลมีเดีย ในประเด็นนี้ ชาวกัมพูชามากมายเข้าใจว่าการคว่ำบาตรประเทศไทยนั้นไม่สมควร และเป็นความเข้าใจที่ผิดเพี้ยน ที่เกิดขึ้นจากความไม่ประสบความสำเร็จของภาพยนตร์เรื่องนั้นๆมากกว่า อย่างไรก็ตาม ภาพยนตร์เรื่องหลานม่า ซึ่งมีการฉายในประเทศไทย ถูกนำมาเป็นประเด็นในหมู่ชาวกัมพูชาว่าชาวไทยนั้นแบนภาพยนตร์จากกัมพูชา ซึ่งไม่น่าจะถูกต้องในทางปฏิบัติ สถานการณ์ยังคงดูภาพยนตร์ไทยต่อไป แม้ว่าจะมีความรู้สึกต่อต้านไทยอยู่บ้าง ก็น่าจะเกิดจากปัจจัยหลายประการ ไม่ว่าจะเป็นความน่าดึงดูดของวัฒนธรรมไทยและภาพยนตร์ไทยเอง เฉพาะทางความน่าตื่นเต้นและน่าติดตามในภาพยนตร์ ซึ่งได้รับการยกย่องไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และความคุ้นเคยของชาวกัมพูชาที่มีความคุ้นเคยกับวัฒนธรรมอาหารและสูตรต่างๆของไทย ทั้งนี้ในส่วนของความคิดเห็นของชาวกัมพูชา มีชาวกัมพูชาเข้ามาแสดงความคิดเห็นในเพจ ซึ่งมีความหลากหลายในประเด็นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเพื่อนร่วมชาติที่เข้าไปดูหนังไทย รวมถึงการตั้งคำถามเกี่ยวกับเหตุผลที่คนกัมพูชาต้องไปดูหนังไทย อีกทั้งยังมีเสียงความคิดเห็นที่กล่าวว่าคนไทยบ้านหนังทำไมไม่ดูหนังของเรา และเปรียบเทียบว่าชาวกัมพูชานั้นง่ายและบางคนถึงกับเปรียบเทียบคนไทยว่าเป็นสุนัข มาติดตามรับฟังความคิดเห็นของชาวกัมพูชาได้เลยนะคะ ความเห็นแรก พวกนี้เป็นได้แค่ลำไส้ใหญ่ที่เป็นทางผ่านของอุจจาระของพวกสยาม ความเห็นถัดไป ฉันจะไม่ยอมจ่ายเงินเลย แม้แต่เงินเพียงหนึ่งร้อยบาทก็ตาม และถึงแม้จะมีให้ดูฟรีก็ไม่ต้องการดู ความเห็นถัดไป พวกนี้คือชมรมโจรสยาม ความเห็นถัดไป เราควรหยุดดูหนังไทยหรือหยุดเข้าโรงภาพยนตร์เมเจอร์กัมพูชากันก่อนดีไหม ความเห็นถัดไป ในปัจจุบันนี้คนเขมรไม่ดูหนังเขมร แต่หันไปดูหนังไทยกัน แต่ฉันยังคงดูหนังเขมรอยู่นะ ความเห็นถัดไป ชาวกัมพูชานั้นลืมง่าย ความเห็นถัดไป ทั้งนี้เขาบอกว่าเจ้าของหนังได้เงินเขาไม่สนใจคนดูกันหรอก ความคิดเห็นต่อไป บอกไว้ว่าฉันไม่ไปดูเพราะว่าฉันไม่มีตังค์ ความเห็นถัดไป มันคือสิทธิที่คนกัมพูชาสามารถเลือกดูหนังอะไรก็ได้ แต่ก็ต้องอย่าลืมว่าคนไทยนั้นแบนหนังของคนกัมพูชา ฉะนั้นอย่าไปให้ค่ากับหนังไทยเลย ความเห็นถัดไป เราหันไปสนับสนุนประเทศอื่นที่ไม่ใช่ไทยกันเถอะ ความเห็นถัดไป คนกัมพูชาคนนี้บอกว่า เพราะคุณยังจำได้ไหมประเทศไทยโพสต์ด่าพวกเราแต่ชาวเขมรคงจำไม่ได้หรอก ความเห็นถัดไป ชาวกัมพูชาบางคนรู้สึกไม่พอใจที่เห็นชาวกัมพูชาบางคนเข้าไปชมภาพยนตร์เรื่องหลานม่า ซึ่งบางคนได้แสดงความเห็นว่าควรมีการตั้งคำถามกับกลุ่มคนนี้ว่าทำไมพวกเขาถึงเจ็บไม่เป็น และทำไมพวกเขาถึงใช้เงินไปซื้อบัตรหนังของคนไทย และมีคนบางกลุ่มมองว่าเรื่องนี้ไม่มีปัญหา เราควรจะไม่เข้าดูหนังของพวกเขา แต่ก็ยังคงมีชาวกัมพูชาบางคนที่ยังต้องการดูหนังไทย นอกจากนี้เราควรจะเรียนรู้และเข้าใจวัฒนธรรมและความรักในชาติของเรามากขึ้น ความเห็นถัดไป พวกสุนัขหัวใจไทย ความเห็นถัดไป พวกเขาดูถูกเราเราว่าเราทำอะไรไม่เป็น ความเห็นถัดไป คนไทยคงถามชาวเขมรว่าจะร้องไห้ทำไม หรือว่าเพราะมันคือหนังไทยและชาวเขมรจะตื่นมารู้จักคำว่ากตัญญูต่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือยังไง ความเห็นถัดไป ภาพยนตร์ไทยเป็นที่โปรดปรานของฉัน ความเห็นถัดไป หยุดดูหนังไทยได้เลย เพราะการดูหนังไทยไม่ได้ส่งเสริมอะไรเลยสำหรับคนเขมร เราหันมาดูหนังเขมรกันเถอะ ความเห็นถัดไป ไปให้กำลังใจคนอื่นโชว์สตอรี่ แต่โดนดูถูกไหมดูถูกว่าไม่มีสมองนี้เป็นเรื่องปกติ ความเห็นถัดไป ชาวเขมรบางคนไม่ได้ดูหนังไทยเหมือนจะขาดใจ ความเห็นถัดไป เพราะเราลำบากมากหรือยังไงที่ต้องอาศัยลมหายใจของคนอื่น ความเห็นถัดไป พวกเขาคงจะมีการพูดถึงเรื่องนี้ในเร็วนี้อย่างแน่นอน เรามาฟังสามความเห็นสุดท้ายกันนะคะ ความเห็นถัดไป แค่เห็นภาพพวกนี้ฉันก็รู้สึกอยากร้องไห้แล้ว ความเห็นถัดไป สิ่งที่มันน่าดูถูกมากพวกเขาไม่มีความเป็นเขมรเลย ความเห็นถัดไป ผมคิดว่าผมประเมินความชาตินิยมของคนเขมรสูงไป ความเห็นทั้งหมดนี้เป็นแค่บางส่วนของคนกัมพูชาที่มีความเห็นเกี่ยวกับหนังหลานม่า มีชาวกัมพูชาบางส่วนต่อต้านหนังไทย ด้วยความเป็นชาตินิยมและสนับสนุนเฉพาะหนังเขมรเท่านั้น และบางส่วนก็สนับสนุนหนังไทยต่อไป เพราะว่าหนังไทยสามารถทำออกมาได้ดีแบบมืออาชีพมากๆ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนลงในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ สำหรับ อี พี นี้ก็มีข่าวสารและความคิดเห็นมาแบ่งปันเท่านี้ ถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆในครั้งถัดไป อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนสำหรับคลิปหน้านะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ